ขอรอดครับ
ซ้ำกำซ้ำที่เนื้อเพราะว่าอะไร
ดูผ่านเลย เนี่ย ออสเตรเลียนวากิวนะครับ ผัดแต่งๆนะมา มันฟินจริงคุณวดีเอ้ยมาครับ
รู้ค่ะเพราะคุณกินไม่หยุดเลยค่ะวันนี้นะคะแดงเถือกมาเลยนะคะเนี่ย
ลุยฮะ ใช่ครับจากชาบูชิเซ็นนะฮะร้านนี้ชอบมากแต่งตัวมาเคารพเลย
แล้วมาเบรกด้วย สีน้ำเงินและกางเกงสีอะไรคะคุณ
กางเกงสีชมพูครับนี่เสื้อนี่เสื้อของของขวัญวันเกิดนะฮะจากน้องชายสุดที่รักสองคนซื้อซื้อมาให้ใส่ซะหน่อยนี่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 ออสเตรเลียนวากิวนะครับโอ้โห
เลิศเลิศ
มา จุ่มแบบนี้นะฮะฉ่ำๆแดงๆแบบนี้นะฮะมาครับ
น้ำจิ้มร้านนี้เขาดี
น้ำจิ้มดีมากๆแล้วเนื้อดีมากลุยครับ
จะให้ดูความใหญ่ของเนื้อเขาสไลด์มาก่อนนะคะดูสิชิ้นหนึ่งใหญ่เบิ้ม
นี่ชิ้นนี้ดีกว่า
อันนี้คืออะไร
นี่ลิปไอวากิวครับขอบคุณที่ร้านนี้ส่งมาให้เราได้รีวิวนะฮะนี่
อืม ตอนนี้เราก็ช่วยร้านต่างๆนะคะในการรีวิวนะคะเพื่อให้ร้านเขายังไปได้กันอยู่เนาะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับไม่ว่าถูกหรือแพงเรารีวิวให้หมดนะฮะมาครับน้ำจิ้มสุกี้ของทางร้านนะฮะเป็นอะไรที่แซ่บมาก ลุยฮะ
ใครที่ดูคลิปเรานะเราคิดจะด่าเรานะคะย้อนไปดูคลิปหลังๆเราก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาถ้าจะด่าค่อยกลับมาค่ะ
อืม
โอเคนะคะ
อืมอร่อยมาก เนื้อมีหลายอย่างมากนะอันนี้แบบเสือร้องไห้
ก็จะมันเยอะ
อืม จริงๆถ้าเกิดสั่งสารครับปกติอ่ะก็เป็นบุฟเฟ่ที่คุ้มมากนะครับพูดเลย
ๆอ๋อใช่เออตอนนั้นเราไปกินก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะกินที่ร้านเขาว่า
ร้านนี้ เป็นบุฟเฟ่ นี่ฮะนี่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 เสือร้องไห้ดูสีดิ สีคือดีมากๆอ่ะ เล่นสีเล่นแสงมากมากครับ
บ้าบอ
ลุยฮะ
อ่ะมาดูเนื้อส่วนต่อไปนะคะอันนี้คือ
ลิปอายลิปอาย
อ๋ออันนี้ริบอายแบบปกติเนาะเขามีริบอายแบบวากิวกับริบอายปกติใช่ไหม
อืม อืม ฮะเออ
นี่ริบอายวากิวเป็นแบบนี้ โอ้ยแผ่นตุ้ม
นี่ฮะ นี่ แบบนี้ลงไปนะครับ โอ้โหเต็มเต็มเน้นๆนะฮะอย่างนี้ เนื้อร้านนี้ได้แบบ สุดจริงลุยครับ
ดีงาม
เป็นที่เด็ดนะข้าวกระเทียม
เออชอบ
อร่อยมากๆเข้ากันเข้ากัน ลุยครับ
กินชาบูต้องมีข้าวกระเทียมอ่ะ
อืมอืมอันนี้ฝั่งฟองฝั่งฟอง
อืมดูสิ
ของร้านนี้นี่แบบ โอ้ย ตอนไปตอนนั้นที่ไปที่ร้านเขานี่ไปยืนดูเขาสไลด์แล้วฟินมากเลยเนื้อแผ่นชิ้นมาเริ่มลุยฮะ
ที่ร้านเขามีซูชิด้วยนะ
ได้ยำบุฟเฟ่ต์มีตัวเยอะด้วย
รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เออ
อันนี้ใบพายใบพาย
โอ้ดูความยาวก่อนนะคะคุณอย่ารีบค่ะที่ฉันถ่ายไม่ทันค่ะเอาจริง
จะดูความยาวนะฮะ ต้องแบบนี้ครับความยาว นี
โอ่
ใบพาย้ฮะ
อ๋ออันนี้แปลว่าสไลด์ด้านข้างแบบสไลด์มาเลยเนาะ
ลงไปแบบนี้ ใช่ นี่
นี่ได้เหรอคะคุณ
ได้ครับคุณครับสายนี้ต้องกินแบบนี้นะฮะ
คุณ คุณรีบหรืออะไรคะเนี่ย
ผมไม่รีบครับผมกินตามสไตล์ผมครับมา นี่ลุยฮะ อืม ดีมากๆเลยอ่ะนี่ของหมูแล้ว
เอามาถึงหมูเราจะบอกโปรจากเพจเราก่อนนะคะใน
อืม บอกเลย
หมูเนี่ยปกติเขาเซตละเจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะ
อืม
ถ้าสั่งหมูสองเซตก็คือเจ็ดร้อยเก้าสิบคูณสองไปนะคะ
อืม ครับ
จะได้แถมฟรีหมูเนี่ยสิบแพ็ค
สิบแพ็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแพ็ค
สิบแพ็คแบบนี้นะคะแล้วก็ได้ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเพียงแค่บอกว่ามาจากเพจมาวินฟินเฟอร์นะจ๊ะ
อีกหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ถูกต้องครับผมคุ้มมากๆนะฮะรับฟรีสิบแพ็คนะครับคือสองจะรับฟรีสิบแพ็คและได้ลดอีกหนึ่งร้อยบาทนะฮะ เป็นโปรที่เย้ายวนเกินห้ามใจมากเกินต้านมากจ้าบไปเลยฮะนี่นี่นี่
จับไปเลย
อันนี้สามชั้นสามชั้น อือมา
ได้ฟินทั้งสายเนื้อแล้วก็สายหมูเลยนะคะ
ลุยฮะ ที่เซนชาบูชาบูที่นะครับสุดยอดเฉียบมากครับเด็ด ร้านนี้อร่อยและคุ้มมาก